พุธที่พระเจ้าพูดด้วยแล้วก็วันพฤหัสอีกแล้วก็ผ่านท่านอาจารย์อ้อผ่านหนังสือผ่านพระวจนะคำแล้วก็ผ่านท่านอาจารย์คงเอกคือ ไม้ฟางและหญ้าแห้งหรือเงินทองเพชรพลอย และสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าทำ ข้าพเจ้ากำลังส่งวัสดุเหล่านี้ขึ้นไป เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนไม่มีมันไม่มีอะไรที่เป็นเงินทองไม่มีอะไรที่เป็นเพชรพลอยข้าพเจ้าก็โอ้พระเจ้าแต่สิ่งนั้นคือข้าพเจ้าได้ณวันที่ข้าพเจ้าเข้าใจณวันที่ข้าพเจ้าได้คุกเข่าลงแล้วข้าพเจ้าก็ขอโทษกับพระเจ้าข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงความรักมหาศาลที่พระเจ้ารัก ไม่ใช่เฉพาะข้าพเจ้าแต่พระเจ้ารักลูกของพระเจ้าทุกคน
เมน
พระเจ้าอดทน ใช้คำว่าทรหดอดทน ที่จะ ทำทุกวิถีทาง ที่จะพูดที่จะบอก ที่จะช่วยเหลือ ลูกของพระเจ้า จริงๆแล้วพระเจ้าบอกข้าพเจ้าตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ข้าพเจ้าก็ยัง ไม่มีสติปัญญา คือโง่เขลาเป็นคนโง่คนหนึ่ง
ฮาเลลูยา
ที่สารวนแต่ในเรื่องว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่ม แต่ณวันนี้พอข้าพเจ้าได้กลับใจข้าพเจ้าได้สัมผัสได้ว่าพระเจ้าอยากจะอวยพรมากๆแต่การอวยพรมันอวยพรไม่ได้ เพราะมันมีสิ่งที่ขัดขวาง นั่นคือเนื้อหนัง นั่นคือ
ดื้อดึง
การไม่เชื่อฟัง คือเราทำตามใจตัวเองเสมอ จริงๆแล้วตอนที่อาจารย์อ้อพูดมีเดียมีเดียนี่คือข้าพเจ้าขอยอมรับว่าข้าพเจ้าต่อต้านมากแต่ข้าพเจ้าให้เกียรติ แล้วก็ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะทำอะไรแต่ข้าพเจ้ายังนิ่งและเข้าหาพระเจ้า แล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรกับอาจารย์อ้อไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือพระเจ้าไม่เห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะพระเจ้าให้ข้าพเจ้าวนเวียนกับสิ่งเหล่านี้แต่ ความจำกัดของข้าพเจ้าเองแล้วก็ความที่ข้าพเจ้าคิดว่า มัน มันยากมันทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ข้าพเจ้าเป็นคนที่แบบโลกเทคโนโลยีทำอะไรไม่เป็นไม่รู้ระบบไม่รู้โปรแกรม จะทำยังไงนู่นนี่นั่นทุกอย่างสารพัดเข้ามาเมื่อปีที่แล้วไม่ได้มีใครพูดกับข้าพเจ้าแต่มันมีเสียงเล่าเข้ามาข้างในให้ให้ไปให้ไปเข้าประชุมให้ทำอย่างนู้นพอคนพูดมาอย่างนี้มันรู้สึกมันเออเออเอออะไรขึ้นมาแต่แต่มันมีความที่เป็นตัวของข้าพเจ้าเองที่ต่อต้านแล้วก็หยุดมันไว้จนมาถึงปีนี้ข้าพเจ้าถูกปลดปล่อยและข้าพเจ้าก็ ข้าพเจ้าก็เงียบปากแต่ข้าพเจ้าขอที่ เพราะว่าหนึ่งคือการเจิมถ้าเรามีการเจิมเราทำได้ทุกสิ่ง
เอเมน
ข้าพเจ้าเชื่ออย่างนั้น
ฮาเลลูยา
แล้ว และข้าพเจ้าก็ยังทำตามที่อาจารย์คงเอกบอกว่าให้ค้นหาของประทานของเราก็คือทำทำมันเต็มที่ผู้นำให้อะไรมาหรือว่าใครให้อะไรเรามีใจอยากทำอะไรเราทำทำให้สุดถ้าสิ่งนั้นเป็นมาจากพระเจ้าพระเจ้าจะยกชูและเกิดมันจะเกิดแล้วมันจะโดดเด่นแล้วมันจะพุ่งออกมามันจะไม่ถูกที่จะกบมันจะแบบว่ามันจะฉายแสงอยากจะขอบคุณพระเจ้าและข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นว่าพระเจ้าจะทำอะไรแล้วในคำอธิษฐานข้าพเจ้าไม่มีแล้วว่าเหมือนกับคำคำอธิษฐานของข้าพเจ้าเปลี่ยนไปข้าพเจ้าก็ขอแค่ข้าพเจ้าเป็นเพียงภาชนะ ภาชนะ มันแบบที่แบบว่าเป็นขนมพิซซ่าคือจริงๆอ่ะอาจารย์พูดมาหลายรอบแต่คือข้าพเจ้าไม่กินไม่กินแต่ข้าพเจ้าก็กิน ข้าพเจ้าเป็นแค่กล่อง
อืม
แต่ผู้ที่อยู่ในข้าพเจ้าอะ เป็นผู้ที่จะทำ
อาเมนฮาเลลูยา
แล้ววันนี้ที่ที่อาจารย์บอกว่าให้เราถวายอะไรข้าพเจ้าบอกว่า
สรรเสริญพระเจ้า
ข้าพเจ้าถวายคืนกลับ เพราะทุกอย่างมันไม่ใช่ของของข้าพเจ้าเลย แต่ข้าพเจ้าคืนกลับทุกอย่าง
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
ให้แก่พระเจ้า เพื่อที่ แต่ข้าพเจ้าตายแล้วแต่ข้าพเจ้าได้เกิดใหม่และได้เป็นขึ้น
ฮาเลลูยา
ข้าพเจ้าจะไม่หยุดและข้าพเจ้าจะไม่ยอมและข้าพเจ้าจะวิ่ง
ฮาเลลูยา
ข้าพเจ้าจะวิ่ง
วิ่งเลย ฮาเลลูยา
และข้าพเจ้าจะรับ รางวัลในวันนั้นข้าพเจ้าจะไม่ยอมปล่อย ในสิ่งที่พระเจ้าจะให้ทำและข้าพเจ้าขอประกาศว่าจะไม่มีสิ่งใด ที่จะหยุด และขัดขวางการงานที่พระเจ้ามีให้แก่ข้าพเจ้าได้อีกต่อไป โดยเฉพาะความคิด ป้อมปราการในตัวของข้าพเจ้ามันจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนที่จะมาบล็อก มาขัดขวางการงานนี้ของพระองค์ได้จนกว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้ง